3 ลักษณะผู้ชายนะครับที่บ่งบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวนะครับ วันก่อนได้ดูข่าวหนึ่งนะครับที่ว่ามีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเนี่ยที่อยู่กินกับตุ๊กตายางมา 4 ปีนะครับเนื่องจากสาเหตุที่ว่ามีการหย่าร้างกับภรรยาคนเก่า แล้วก็เขาก็มีลูกด้วยกัน โดยเขาให้เหตุผลนะครับว่าเขาไม่อยากให้มีปัญหานะครับถ้าแต่งงานใหม่แล้วภรรยามีปัญหากับลูก แล้วก็ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายเวลาไปมีเซ็กซื้อบริการอะไรก็แพงอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดเขามีภรรยาเขากลัวว่าเขาเลี้ยงไม่ไหวหรืออะไรก็ตาม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าจะได้ไม่ต้องโดนภรรยาบ่นหรือด่าหรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งมันก็โอเคนะครับกับสิ่งที่เขาชัดเจนก็คือว่าถ้าบ่งบอกก็คือเหมือนกับเขาไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงที่มีชีวิตจิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันจะมีผู้ชายบางประเภทครับที่เหมือนยังไม่พร้อมที่จะมีภรรยาดูแลครอบครัวเป็นตัวเป็นตนนะครับ ข้อที่1นะครับคือคนที่ไม่สามารถหารายได้นะครับจุนเจือครอบครัวแบบสิ่งพื้นฐานให้กับคนที่ดูแลได้นะครับคือผู้ชายหลายคนเนี่ยแค่เหมือนกับว่าหาเช้ากินค่ำแล้วก็ไม่คิดจะพัฒนาตัวเองไม่คิดที่จะหาช่องทางรายได้นะครับแล้วสุดท้ายพอแต่งงานเนี่ยก็ต้องให้ภรรยามาช่วยนะครับโดยเฉพาะผู้ชายหลายคนนะครับกลายเป็นว่าแต่งงานแล้วก็ต้องเกาะผู้หญิงกินนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองเหมือนไม่คิดที่จะหารายได้เพิ่มวันๆก็เอาแต่กินเหล้าเมายาหรือไม่ก็วันๆเอาแต่คุยสนุกกับเพื่อนนะครับเหมือนไม่มีความรับผิดชอบหรือโตเป็นผู้ใหญ่นะครับเพราะนั้นพอมีครอบครัวก็จะมีปัญหา เพราะว่าปัญหาความภายในครอบครัวอันนึงที่มีปัญหามากคือเรื่องรายได้นะครับซึ่งพอไม่พอกินไม่พอใช้เนี่ยจะมีปัญหาโดยส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วหน้าที่ของการเลี้ยงดูสิ่งพื้นฐานต่างๆครับคือหัวหน้าครอบครัวซึ่งก็ควรจะเป็นผู้ชายครับแล้วครอบครัวไหนที่ผู้ชายไม่สามารถหาตรงนี้ได้แล้วให้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าได้ครอบครัวนั้นจะมีปัญหามากครับเพราะว่าผู้หญิงไหนจะต้องแบกท้องเลี้ยงลูกไหนจะต้องดูแลลูกๆให้นมลูกอะไรก็ตามพอผู้ชายไม่สามารถให้ความรับผิดชอบนี้ได้ผู้หญิงก็จะรู้สึกไม่เคารพแล้วก็ไม่ดีด้วยและสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาต่างๆนานานะครับข้อที่2ครับคือผู้ชายที่ไม่สามารถควบคุมความต้องการของตัวเองได้ครับความต้องการที่ว่าก็คือไม่ว่าจะเป็นความต้องการทางเพศนะครับผู้ชายที่ควบคุมความต้องการทางเพศไม่ได้ก็จะไปนอกใจหรือไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือผู้ชายที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ครับคือสามารถแบบว่าพอรู้สึกหงุดหงิดใจหรืออะไรก็ตามครับก็ไปลงไม้ลงมือกับภรรยาหรือคนในบ้านหรือผู้ชายที่ไม่สามารถควบคุมการเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นกินเหล้าเมายาหรืออะไรก็ตามนะครับพอเหมือนรายได้ที่บ้านก็ไม่พอกินพอใช้อยู่แล้วแต่ยังแบบว่าไปซื้อยาเสพติดนะครับไปสังสรรค์กินเหล้าแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าที่บ้านก็ไม่มีตังค์จะส่งลูกเรียนไม่มีตังค์จะกินข้าวหรืออะไรก็ตามครับเพราะฉะนั้นผู้ชายถ้ายังควบคุมเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ควบคุมการเสพติดไม่ได้ควบคุมอารมณ์ทางเพศไม่ได้ควบคุมอารมณ์ที่เหวี่ยงวีนให้ออกมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งมีครับเพราะถ้ามีจะสร้างปัญหานะครับจะทำให้ลูกเป็นซึมเศร้าจะทำให้ภรรยาเป็นซึมเศร้าแล้วก็จะทำให้คนที่เข้ามาทุกข์ใจนะครับเพราะนั้นต้องไปจัดการเรื่องนี้ก่อนข้อ3นะครับคือไม่สามารถตัดสินใจอะไรเองได้ครับผู้ชายหลายคนนะเวลาแต่งงานมีครอบครัวบางทีการตัดสินใจเนี่ยยังต้องขึ้นอยู่กับพ่อแม่นะครับอย่างโดยเฉพาะผู้ชายบางคนเนี่ยที่ยังต้องให้แม่ตัดสินใจทุกเรื่องเนี่ยจะมีปัญหามากนะครับในการใช้ชีวิตครอบครัวเพราะว่าพอสุดท้ายเนี่ยเขาต้องมีหน้าที่คือ ปกป้องผลประโยชน์ของคนในบ้านนะครับพอผู้ชายคนไหนที่ไม่สามารถจัดการตรงนี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเนี่ยภรรยากับลูกในบ้านยังไม่พอกินพอใช้สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีแม่หรือพี่น้องก็มาขอนู่นขอนี่แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาทะเลาะกันหรืออะไรก็ตามครับเพราะฉะนั้นถ้าวันไหนคุณตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัวให้รู้ไว้ว่าการตัดสินใจทุกเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวหรือการสร้างรายได้หรืออะไรก็ตามจะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะครับถ้าเมื่อไหร่จะต้องบอกว่าเดี๋ยวถามแม่ก่อนเดี๋ยวดูซิว่าย้ายออกได้ไหมเดี๋ยวแม่ว่าเดี๋ยวพ่อว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยแต่งงานไปมีปัญหาแน่นอนนะครับหลายๆครอบครัวมีปัญหาก็เพราะกรณีที่แบบว่าผู้ชายไม่มีความเป็นผู้นำไม่สามารถตัดสินใจเองได้แล้วก็ทำให้กลายเป็นว่ามีปัญหาทะเลาะกับภรรยาแล้วก็กลายเป็นว่าภรรยาก็ไปทะเลาะกับครอบครัวครับอย่างกรณีของคนนี้เขากลัวว่าภรรยาใหม่ที่แต่งงานมาเนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมภรรยาใหม่ได้ให้สามารถสื่อสารกับลูกได้ให้อย่างดีนะครับเขาก็เลยไม่กล้าที่จะแต่งนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายหลายคนนะครับถ้าเกิดใครรู้ตัวนะครับว่าตัวเองยังมีปัญหาเรื่องนี้นะครับบางทีมันอาจจะมีปมในวัยเด็กที่คุณอาจจะมีปัญหาความพันกับแม่ของคุณมีความน้อยเนื้อต่ำใจกับแม่หรือมีความรู้สึกผิดกับแม่นะครับทำให้อาการเหล่านี้เกิดมาเป็นแบบว่าทำให้คุณไม่สามารถเป็นพ่อที่ดีได้เป็นสามีที่ดีได้นะครับแล้วก็ผู้ชายคนไหนนะครับถ้ากำลังมีปัญหาเนี่ยแนะนำให้มาโคชชิ่งปลดล็อกความสัมพันธ์กับแม่นะครับซึ่งจะทำให้คุณกับภรรยาของคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับมีอยู่เคสหนึ่งนะครับที่ผมเคยโคชชิ่งนะครับก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคือเขาคบกับแฟนมา 6-7 ปีแล้วก็ไม่สามารถตัดสินใจแต่งงานได้เพราะว่าเขาไม่กล้าย้ายออกไปจากบ้านนะครับเพราะว่าเขาต้องดูแลน้องดูแลแม่ดูแลพ่อนะครับทั้งที่ทุกคนอยู่ในบ้านพร้อมเพรียงกันนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถออกมาอยู่กับแฟนเขาได้นะครับต้องให้แม่อนุญาตต้องให้แม่บอกว่าไปได้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฟนเขาก็ขอเลิกเป็นครั้งที่2ครับแต่ว่าก่อนที่จะมาเลิกอีกครั้งแฟนเขาก็มาติดต่อโคชชิ่งกับผมแล้วก็พาผู้ชายเข้ามาโค้ชด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือปมในวัยเด็กมันมีปมที่เขารู้สึกเป็นห่วงแม่รู้สึกผิดกับแม่ทำให้เขาไม่สามารถออกไปจากแม่ได้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกครับหลังจากที่ได้ปลดล็อกไปเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายออกมาจากบ้านนะครับโดยที่มาสร้างครอบครัวกับแฟนและปัจจุบันเขาก็สามารถแต่งงานแต่งการได้แล้วนะครับเพราะนั้นใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ติดต่อมาที่ ไลน์ OA นะครับ @coachadinan นะครับพิมพ์คำว่า PC นะครับขอให้ผู้ชายทุกคนนะครับมีความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจนะครับทุกอย่างสามารถแก้ได้นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ